ต๊ะติ่งโหน่งอพยพสุนัขค่ะ ไม่ทิ้งสุนัข 500 ตัวแม้จะเจอพายุ ใจบุญอพยพสุนัขกว่า 500 ตัวค่ะ อดีตดาราตลกหลังจากโดนพายุเข้าบ้าน เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2563 ผู้สื่อข่าวได้รับการแจ้งจากนายประภาสศรีอ่อนอายุ 55 ปี หรือว่าตลกบ้าหมา อดีตผู้กำกับหนังหลายเรื่อง ได้แจ้งว่าขณะนี้สุนัขกว่า 500 ตัวที่ตัวเองเลี้ยงอยู่ ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักหลายวันทำให้ปริมาณน้ำฝนได้เอ่อท่วมล้นตนเอง จนกระทั่งต้องเร่งย้ายสุนัขออกจากบริเวณที่เลี้ยงสุนัขอย่างเร่งด่วน ผู้สื่อข่าวนั้นก็ได้เดินทางไปตรวจสอบในพื้นที่ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นบ้านของนายประภาสค่ะ ที่เลี้ยงสุนัขเอาไว้กว่า 500 ตัว พบว่าตลกบ้าหมากำลังเร่งขนย้ายน้องหมาออกจากพื้นที่เลี้ยงสุนัขบริเวณหลังนั้น เนื่องจากว่าน้ำฝนเอ่อท่วมสูงกว่า 30 เมตร บริเวณพื้นที่เลี้ยงสุนัขและบริเวณรอบบ้านกว่า 3 ไร่ทำให้สุนัขหลายตัวไม่มีที่อยู่ในขณะนั้น โดยผู้สื่อข่าวนั้นรายงานว่าฝนที่ตกอย่างหนักติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันส่งผลให้ตัวน้ำนั้นเอ่อท่วมล้นเต็ม โดยเฉพาะพื้นที่เลี้ยงสุนัขทางด้านหลังบ้านเอ่อท่วมจนสุนัขไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ ตนเองจึงเร่งสุนัขย้ายสุนัขออกทั้งหมด 500 ตัว ไม่ได้ทิ้งตัวใดตัวหนึ่งเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ถึงแม้จะลำบากขนาดไหนก็ไม่เคยทอดทิ้งเพื่อนร่วมโลกด้วยกันค่ะ จะเป็นยังไงมาชมภาพความน่ารักของเขาไปพร้อมๆกันค่ะ